ที่กองบังคับการปราบปรามพลตำรวจเอกสราวุธการพานิชรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์เดินทางเข้าไปติดตามความคืบหน้าหลังจากในวันนี้มีการเรียกสอบปากคำพยานห้าปากของผู้ถูกกล่าวหาเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสราวุธกล่าวว่าวันนี้ได้มาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะคะก็มีการนัดพยานทั้งห้าปากมาสอบเพิ่มเติมตามคำร้องของผู้ถูกกล่าวหา ไม่ขอเปิดเผยว่าทั้งห้าคนเป็นใครบ้างแต่เปิดเผยได้ว่าเป็นข้าราชการตำรวจทั้งหมดค่ะ มีรายงานว่าในวันนี้นะคะพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยอดีตรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ก็เดินทางมาด้วยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่ว่าไม่ได้มาในฐานะหนึ่งในพยานทั้งห้าปากนะคะ มาในฐานะที่ปรึกษาของฝั่งผู้ถูกกล่าวหาคล้ายๆกับเหมือนกับทนายค่ะซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้ให้สิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาในการหาพยานมาเพิ่ม จะพิจารณาด้วยว่าพยานที่นำมานั้นมีข้อเท็จจริงสำคัญหรือไม่อย่างไรสามารถหักล้างอะไรได้เพื่อที่ศาลจะนำมาพิจารณาร่วมด้วย ในกรณีที่สอบครบทั้งหมดแล้วห้าปากหากว่าพยานไม่มีน้ำหนักเพียงพอคณะกรรมการก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาสิ้นสุดการสอบสวนได้เลย โดยพลตำรวจเอกสราวุธรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าตนเองไม่ได้หนักใจอะไรยืนยันจะให้ความเป็นธรรมและพิจารณาบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง